ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่ง ครู กศน.ตำบล สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดนครราชสีมา ด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวดวงเดือน แก่สำโรง ครู กศน.ตำบลขามทะเลสอ ขอรายงานผลสำเร็จของงาน รอบการประเมินครั้งที่หนึ่งดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลขามทะเลสอ ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อาทิเช่น ข้อมูลสถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ หรือแฟนเพจ กศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ ไวไฟ เฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการที่ กศน.ตำบล เฉลี่ยต่อเดือน รูปภาพของครู กศน.ตำบล คณะกรรมการ กศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนานำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนดมีการประเมิน สรุป รายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษามีการบันทึกข้อมูลผลการดำเนินงานและงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตามคำรับรองการปฏิบัติราชการผ่านระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อาทิเช่น มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน กศน.กำหนด ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ ม.ต้น สามสิบห้า คน ระดับ ม.ปลาย สี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เช่น โครงการมหกรรมวิชาการ กศน สร้างสุข สร้างอาชีพ สร้างรายได้โครงการพัฒนาทักษะชีวิตวัยรุ่นยุคใหม่รู้ทันพยาเสพติด เป็นต้น กศน.ตำบลขามทะเลสอ มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เข้าสอบปลายภาค ระดับม.ต้น สามสิบห้า คน เข้าสอบ สามสิบห้า คน ระดับม.ปลาย สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สี่สิบ คน รวมผู้เข้าสอบทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ มีนักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม ระดับม.ต้น สิบสี่ คน เข้าสอบ สิบสาม คน ระดับม.ปลาย แปด คน เข้าสอบ แปด คน รวมผู้เข้าสอบทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้าจุดสี่ห้า นักศึกษาร้อยละแปดสิบมี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์ เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอดไท ดอท จี บี มีระบบการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกเยี่ยมบ้าน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น เช่น ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาต้านภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครราชสีมา มีการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา กศน.ตำบลขามทะเลสอ โดยใช้ Glide App มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน อาทิเช่น การจัดการเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code Glide App Google Classroom นักศึกษาร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งานชิ้นงานหรือนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน ผู้จบการศึกษานำความรู้ ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ เช่น ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นสมัครงาน พัฒนาคุณภาพชีวิต และนางสาวสิริวรรณ สอนทรัพย์ นักศึกษากศน.ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมพิธีมอบทุนการศึกษา จากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์โครงการ เก้าร้อยสิบ ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษาลงทะเบียน ในระดับม.ต้น สิบสี่ คน ระดับม.ปลาย เก้า คน รวม ยี่สิบสาม คน จบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับม.ต้น สิบสาม คน ระดับม.ปลาย แปด คน รวม ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกห้า ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษามีสิทธิสอบปลายภาคเรียน ระดับม.ต้น สามสิบห้า คน เข้าสอบ สามสิบห้า คน ระดับม.ปลาย สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีสิทธิสอบปลายภาคเรียน ระดับม.ต้น สามสิบห้า คน เข้าสอบ สามสิบห้า คน ระดับม.ปลาย สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ จำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลขามทะเลสอ มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องครบทุกกิจกรรม มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายทุกกิจกรรม และมีผู้เรียนที่จบหลักสูตรการตัดเย็บผลิตภัณฑ์จากผ้าจำนวน สามสิบสอง ชั่วโมง เช่น นางวิทยา ศรีสุวรรณเดช นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดกลุ่มงานผ้าโพมพยอม ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีจำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ หนึ่งร้อยห้า ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมอ่านเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ในกศน.ตำบลขามทะเลสอ แหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองขุ่น บ้านหนังสือชุมชนบ้านศรีจาน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองขุ่น บ้านหนังสือชุมชนบ้านศรีจานดังนี้ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมสาระน่ารู้กับบ้านหนังสือ กิจกรรมบริจาคหนังสือ อ่านหนังสือออนไลน์ผ่านระบบ คิว อาร์ Code ทุกกิจกรรมเกินเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน หนึ่ง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านระดับตำบล ประจำเดือนทุกเดือนและภาคีเครือข่ายใช้สถานที่กศน.ตำบลขามทะเลสอ สอง ร่วมจัดโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาต้านภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครราชสีมา สาม มีคณะกรรมการกศน.ตำบล ที่เป็นคนในชุมชน ให้การส่งเสริม สนับสนุน ติดตามดูแล มีคณะนิเทศร่วมประเมินผลการดำเนินงาน สี่ ครูประเมินผลในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย รายงานผลการจัดกิจกรรม ด้วยภาพกิจกรรม ประชาสัมพันธ์งานผ่านเว็บไซต์ Facebook Fanpage และรายงานข้อมูลใน ดี เอ็ม ไอ เอส ห้า ได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย เป็นสถานที่รวบรวมภาคีเครือข่าย แหล่งรวมวิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณี มีการประสานเครือข่ายในชุมชนเพื่อการดำเนินกิจกรรม ทั้งในฐานะผู้ให้บริการ ผู้รับบริการการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบท วิถีชีวิตของชุมชน เช่น วัดหนองคูน สนับสนุน ส่งเสริมกิจกรรมสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนา โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาสนับสนุนวิทยากรและสถานที่ดำเนินการสอบปลายภาค เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลขามทะเลสอ ดำเนินงานตามนโยบาย อาทิเช่น โครงการค่ายส่งเสริมความรู้เพื่อยกระดับผลสำเร็จทางการศึกษา กศน.อำเภอขามทะเลสอ โครงการมหกรรมวิชาการ กศน.สร้างสุข สร้างอาชีพ สร้างรายได้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงาน กศน.จังหวัดนครราชสีมา โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สำนักงาน กศน.จังหวัดนครราชสีมา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับอำเภอ กศน.ตำบลขามทะเลสอ ได้ดำเนินงานพัฒนา กศน.ตำบล ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน โดยใช้ระบบการบริหารจัดการ พี ดี ซี เอ เป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน มุ่งส่งเสริมและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ให้เกิดการศึกษาตลอดชีวิตตามองค์ประกอบทั้ง ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ส่งผลให้ กศน.ตำบลขามทะเลสอ ได้รับการคัดเลือกในระดับอำเภอของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขามทะเลสอ ให้เป็น กศน.ต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม พลัส ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกลุ่มโซนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา บทเรียนที่ได้รับ กศน.ตำบลขามทะเลสอได้รูปแบบการบริหารจัดการ พี ดี ซี เอ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาการจัดการศึกษา และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งเสริมสนับสนุนให้ กศน.ตำบลได้พัฒนาต่อเนื่อง และได้รับการประเมินคัดเลือกในระดับต่อไป ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย อาทิเช่น งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานบันทึกข้อมูล งานประกันคุณภาพ รายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ และอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ โครงการค่ายวิชาการปรับพื้นฐานการเรียนรู้ รายวิชาคณิตศาสตร์ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาครูและบุคลากรด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้และการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เข้ารับการอบรมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมที่ สอง อบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมประชาคมกับคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ระดับหมู่บ้านระดับตำบลขามทะเลสอ ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านระดับตำบล เป็นต้น กศน.ตำบลขามทะเลสอ ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ